อุ้ยเนาะพ่อใหญ่เหลี่ยม ป๊าด เบิ่งแหน่ มีแต่ปลาซิวเขาใส่งามๆพี่น้อง เบิ่งแหน่พุ่น
ปลาซิวอ่าว ปลาซิวเขาล่ะพี่น้อง ใส่งามๆเลย
ป๊าด ปลดเป็นปลดเลยบัดนี้
อ้าว สวัสดีครับ ทักทายกันยามเช้าอีกคือเก่าพี่น้อง พ้อกันเช้าวันที่ 22 เมษา ปี 66 พี่น้อง กะพ้อกันในรูปแบบหาอยู่หากินอีกคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ กะสวัสดีทุกคนทุกท่าน ทั้งพี่น้องชาวไทย ชาวลาว และก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง เดินทางหาอยู่หากินนำกันอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เปลี่ยนแนวจากลอทง มื้อวานลอทงแหย่ไข่พี่น้องมื้อวานนี้ มื้อนี้หลบร้อนลงตามลำห้วย หาอยู่หากินหาใส่ตุ่มใส่ดางไปซั่นล่ะพี่น้อง รวมลุ้นเดินทางนำกันพี่น้อง เดินทางนำกันสองคนกับยายเกดคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะ มาลุ้นนำคนส่องป่ากับยายเกดเด้อจ้ามื้อนี้ มาหาใส่มองนำห้วยค่ะ
ตามลำห้วยยอดอ่างล่ะพี่น้อง หลังจากเพิ่นปล่อยน้ำ น้ำลด โขดหินเริ่มโผล่ แต่บ่ฮู้สิได้สิหมานเด้อพี่น้อง ก็ลุ้นนำกันจนฮอดท้ายคลิปพุ้นล่ะ หลักๆก็สิใส่ตุ่มใส่มองใส่ดางล่ะพี่น้อง สิบ่หมานบ่น้อยยายเกด
โอ้ย เพิ่นให้หมานอยู่ดอก มาหาอยู่หากิน
ไปใส่ดางก่อนพี่น้องบัดนี้
เป็นตะเลิกอยู่บ่ล่ะ
เอา หลังแรกแหกหมาน ลงสู่น้ำพี่น้องบาด
หมานๆเด้อ
หมานๆเด้
มาไกลแฮงเลยมัน
ย่างยากแน่เด้อ ย่างระวังมันเป็นโขดหิน
โขดหิน
เอา ผมย่างไปใส่อีกหลังหนึ่งพี่น้อง ว่าหัน
ตอนนี้พ่อคนส่องป่ากำลังลงใส่มองเด้อจ้า มาหากินนำห้วยนำฮ่องจ้ามื้อนี้ แหย่ไข่มดแดงก็บ่ไหวเนาะ เอา จะค่อยรอลุ้นนำกันเด้อจ้า
สูงๆพุ่นพี่น้องพุ่น บ่แม่นต่ำๆเด้อพี่น้อง เป็นสตอป่า สตอป่าธรรมชาตินี่ล่ะพุ่น เอา ได้แต่แงนแนม เอา ปลากะบ่อนแซวอยู่ได้ล่ะยายเกดพุ่น
บ่อนอยู่ เอามาเด้อ ถึงแล้วบ่ได้เอามาให้กิน เอามากินแล้วให้โชคให้มา
บ่ได้มาโดนแล้วเด้อพี่น้อง เกือบ 2 เดือนแล้ว ลำห้วยตัวนี้ มาแต่น้ำเขาบ่ทันปล่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
น้ำเต็มฝั่งอยู่พี่น้อง มาตอนนั้น ตอนนี้ขนาดปล่อยแล้วก็ยังเลิกอยู่เด้อพี่น้องนี่
เอาใส่ที่เรียบร้อยพี่น้อง น้ำบกแฮงขนาด
หลังจากใส่ตุ่มเรียบร้อยก็สิไปเบิ่งดางที่กางไว้เด้อพี่น้อง ลุ้นนำกันสิหมานบ่ ส่วนตุ่มนี่สิเอาไว้สุดท้ายพุ้นล่ะพี่น้อง ค่อยสิยาม สิหมานบ่ดอกตุ่มก็ได้ หลักๆก็สิเน้นกางข่ายกางมองเอาล่ะพี่น้อง ปลาค่อเลี้ยงลูกพี่น้องนี่ ปลาลูกคอก ปลาลูกคอกยายเกดเอ้ย ถ่าอยู่ฝั่งนั่นล่ะ เบิ่งมอง 3 เซนก่อนพี่น้อง หมานบ่มอง 3 เซน เอ้า ถืกอยู่พี่น้อง ปลาอีไทย กำลังเห็นตัวหนึ่ง บ่ทันได้ไล่ใส่ โอ้ โอ้ พี้สอง อ๋อ สิได้ปิ้งอยู่เด้อพี่น้อง ใส่งามๆเลยปลาอีไทย อยู่นี่สองตัว ส่วนตัวนี้เป็นมอง 2 เซนพี่น้อง ลุ้นนำกันถืกบ่ มอง 2 เซนหลักๆก็สิถืกปลาซิวอ่าวเด้อพี่น้อง คาดว่า นั่นถืกอยู่ตัวละ ถืกอยู่นี่ พูน อู้ ถืกฮอดปลาอีไทย พูน ถืกเป็นปุ่มเลยพี่น้อง นี่ นี่ หลุด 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 มันปลาน้อยกว่า เฮ้ย ปลาใหญ่กว่ามอง นี่ พูน ถืกอยู่ ถืกอยู่ เอาลุ้นตอนกู้พุ้นล่ะพี่น้อง กู้ไปให้ยายเกดปลดก่อน ปลาซิวเขายายเกด อุ้ย เป็นหมู่เลยเนาะ เป็นหมู่เลยพุ้น พอดี มองเฮาอยู่หั่นพอดี เดี๋ยวสิป้องเข้าไปใส่ จั่งค่อยกู้เนาะ
จ้า ตุ่มบ่เข้าไล่มองต่อพี่น้อง มีถ้ำบ่ มีถ้ำบ่ตัว บ่ โอ้ ถืกอยู่เนาะ โอ้ พุ้น พุ้น ได้ไหม ได้ไหม
เอาลุ้นนำกันตอนปลดแล้วพี่น้อง ยายเกดว่าถ่ายทำบ่ได้
เลย <laughs> ย่างยากพี่น้องเอ้ย
ย่างยาก ฝั่งชันนำ
โอ้ มองเด้อพี่น้อง หมานคักบ่ อุ้ย เป็นปุ่มเลยแต่ละพี่น้อง ปลาซิวเขาเนาะ ฝั่งชัน ชันลงก็ยากเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใดดางนี่ โอ้ หม่องหั้นมันเป็นมองปลาซิวเขาเนาะ โอ้ เอาสิพอได้ปิ้งอยู่ดอกพี่น้อง หากินนำห้วยนำฮ่องมื้อนี้ ขึ้นโคกหลายก็บ่ไหว โอ้ ถืกตัวละพ่อใหญ่เหลี่ยมพุ้น โอ้ย หมานอยู่ หมานอยู่จ้า อุ้ย อุ้ย เนาะ พ่อใหญ่เหลี่ยม ป๊าด เบิ่งแหน่ มีแต่ปลาซิวเขาไซส์งามๆ พี่น้อง เบิ่งแหน่พุ้น
ปลาซิวอ้าว ปลาซิวเขาล่ะพี่น้อง ไซส์งามๆ เลย
ป๊าด ปลดเป็นปลดเลยบัดนี้
ปลดบาด เอา มองสองตอนพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ค่อยคือกันพุ้น อุ้ย ไซส์งามๆ ทั้งนั้นเลย ตุ้มไว้หั่นละเนาะยายเกด
จ้า ไล่มองนี่
มองถืกดีแฮงพุ้น อุ้ย มันเป็นคัดไซส์ซ้ำพี่น้อง มองพุ้น มีแต่ปลา2 เซน เบิดใหญ่ปลาซิวอ้าวล่ะพี่น้อง ส่วนอีกตอนหนึ่งนำยายเกดพี่ ถืกหลายคือกันพี่น้องเบิ่งแหน่
ตาสะออนเนาะ
เอ้า สิพอได้ปิ้งอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ หาอยู่หากินนำน้ำดีแน่แต่บ่ฮ้อนพี่น้อง บ่คือเลาะโคกปานใด ทำการปลดก่อนพี่น้องบาดนี้
ปลาตองก็หลายๆ
<laughs> บ่มีผู้ซอยเด้อมื้อนี้ อุ้ย ไซส์ปลาเนาะ
ไซส์แหม
ไซส์งามแฮง
นั่น
นี่พี่น้อง นี่ ไซส์เบิดใหญ่ปลาซิวอ้าวล่ะพี่น้อง
เข้าท่าเนาะ มันบ่เห็นส้น ตาก็บ่เห็นหู
<laughs> นั่น
ปลดง่ายอยู่ตัวล่ะ
ปลดบ่ยากได้ ถ้าไล่ถืกตอนมันถืกส้นมัน ถ้าปลดลัดเคิ่งลัดกลางอันปลดยากนั่น
เข้าท่าเนาะ
เอาปลดซอยกันก่อนพี่น้อง พอได้กางใหม่ เอา ดางแรกปลดแล้วแหละพี่น้อง กะหมานหลายเติบอยู่พี่น้อง ดางแรก โอ้
โอ้ ใหญ่อยู่
เอ้ย มีแต่ไซส์งามๆ ปลาซิวอ้าวล้วนๆ พี่น้อง ปลดดางที่สองบัดนี้ ดางนี้ก็ถืกบ่ค่อยคือกัน พู้น
ดางน้อยๆ เนาะ
พู้น เป็นมองตอนในสั้นๆ พี่น้อง 4-5 เมตร
บุ้ย ถืกค่ะ ไข่
ก็สิมานำมองนำข่ายล่ะพี่น้องมื้อนี้ ส่วนตุ้มนี่ <laughs> บ่คิดต่อเนาะยายเกด
บ่คิด
มันเป็นจังได๋ดอกพี่น้อง มันเงียบแฮง เบิ่งแหน่ยายเกด เบิ่งแหน่ เต็มฝั่งอยู่พุ้น มีแต่ปลาซิวอ้าว
เฮาต้องกางนำฝั่ง รอฝั่ง
กางรอฝั่ง
กางรอฝั่งอะไร
ไล่เอาทีละช็อต ทีละตอนเอา ลุ้นนำกันพี่น้อง ส่งหมานพอได้ปิ้งอยู่ดอกคือมื้อนี้
อุ้ย พุ้น
ถ้าขยันกางมอง เอาปลดใส่กันก่อนบัดนี้
กางรอบใหม่เด้อพี่น้อง หัวที่ 2 เด้อพี่น้อง มันไม้หลายขนาดเนาะ ไม้หลายขนาดว่ะ
จังหวะมันมีปลา
ไม้ โอ้ย พี่น้อง
อาศัย
เอา ทำการไล่เด้อพี่น้อง ไล่ป่องมาใส่มองจ้ะ นะ ตอนนี้ทำการไล่มาใส่มองเด้อพี่น้อง
เอา กู้มองสามเส้นพี่น้อง
พี่น้อง
โอ้ ถืกปลาอีไทย
แม่ไข่เด่น
แม่ไข่ติละนะ จักโตยายเกด
สามสี่โต
สามสี่โต
อุ้ย ไข่อีหลีเด้อพ่อใหญ่เหลี่ยม มึงเนี่ย
เต็ม
ท้องเลย อุ้ย พี่น้อง โอ้ย อ่างไร
บ่ค่อยได้ไล่เด้อพี่น้อง มองสามเส้นใส่ถิ่มไว้ซื่อๆ พากันวนมองปลาซิวเขา
จั่งใดพ่อใหญ่เหลี่ยมคืออยู่บ่
ถืกอยู่ หักบ่เทาะรอบแรก
มันหม่องส้นหลายเนาะ
ไม้หลายมันแล่น มันบ่แล่น หลบตามไม้ ตามขอน
เอา พอได้ตื่มกัน โอ้ย บุญลงนำเพิ่นบ่ได้เด้อพี่น้อง ถืก โอ้ย ถืกกูตัวล่ะ โอ้ บุญ
ถืกอยู่ ถืกอยู่
เอา หมาน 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 ว้าย ว่าบ่ถืก ถืกกูตัวละ
ถืกอยู่ ถืกอยู่ พอได้ปิ้งอยู่ดอก
ย้ายไปหม่องใหม่เนาะ บัดนี้เนาะ ถืก ถืกนำฝั่งเนาะ โอ้ย ใส่
ก็สิพอได้กินอยู่ดอก
แม่พี่น้องบุญ ใส่ปลา เอ้ย
ไม้มันหลาย
ย่างระวังเด้อ ย่างก็ย่างยากพี่น้องเอ้ย ไม้มันหลายคัก เอา ถืกอยู่เด้อพี่น้อง สิได้ปลดถ่าพ่อใหญ่เหลี่ยมบัดนี้ พ่อใหญ่เหลี่ยมไปยามอีกดางหนึ่งจ้ะ ไปเอาดางที่สอง แต่ว่าปุ้ย ใส่ปลา งามอีหลีค่ะ พุ้น พุ้น มีแต่ไซใหญ่ๆ เอา ปลดนำกันเด้อพี่น้อง
เอา ย้ายกลับไปใส่แถวใส่ตุ้มพุ้นละพี่น้องบัดนี้ ใส่รอบที่ 2 บ่ค่อยถืกปานใด ถืกดีรอบแรก รอบแรกหมานเติบอยู่พี่น้อง รอบ 2 ก็ได้ปิงหนึ่งอยู่
เปลี่ยนหมายเด้อพี่น้อง หมายว่าหั้นก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะ ก็เลยเปลี่ยนมาเบิ่งหม่องใหม่
เอ้า รอบสุดท้ายแล้วพี่น้องมื้อนี้ รอบนี้คันบ่หมานก็แม่นเมือ
เมือแล้ว
เอ้ย มองก็ได้ ย้อนมันถืกเนาะ
โอ้ย ขาดขนาดเนาะ นี่ละมองมัน มันก็บ่อนอยู่เด้ล่ะปลา ปลายังบ่อนก็ให้ถืกมองเด้อ สวยแล้วเด้อ ย้ายสองหมายพี่น้องมื้อนี้ หมายแรกก็หมานคักอยู่ มาลองเบิ่งหมายที่สองเบิ่งว่าสิ แม่นจ้ะ ตอนนี้บ่แม่นเที่ยงแล้วบ่ กางแล้วเพิ่นก็ไล่เด้อพี่น้อง ไล่ปลาเข้าหามองมัน
ฮังผึ้งพี่น้อง หัวน้ำบักใหญ่เลย กำลังใส่ลูกเต็มเลยส่ำนี่ เอ้า แต่บ่กล้าเอาดอกพี่น้อง
สองโตเนาะ
ถืกก็แม่นเมือแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้
มันบ่าย
มันสิเที่ยงสิบ่ายแล้ว
โอ้ย นั่นเด้
นั่นเด้
โอ้ย ถืกกูตัวละนั่น ไผว่าหมอบ่ถืก
ปลาซิวอ่าวตัวนี้
นั่น
พอได้ปลดอยู่ดอกคือ
นั่น โอ้ย ถืกอยู่ ถืกอยู่ พู้น ว่าคือเผาแต่ <laughs> ย่านปิงบ่
ย่านปิง
โอ้ย
เห็นปิง
โอ้ เข้าท่าอยู่ตัวล่ะ
นั่น
โอ้ กางคาวเดียว โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เดี๋ยวย่างไปเบิ่งใกล้ๆ โอ้ ถืกอยู่ตัวล่ะ พู้น พู้น นี่ตัวเลยพี่น้อง โอ้ย ปลาซิวเขาตัวนั้น
ปลาซิวอ่าว ปลาซิวเขาล่ะ
หมานอยู่ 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 ฟ้าวแฮงผู้กูมอง <laughs> โอ้ย พี่น้อง ถืก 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 พอได้กินอยู่กางคาวเดียวนี่
กางแป๊บเดียว ถืกมาวันนี้เนาะ
แม่นจ้า
นั่น เอา พอได้ปลดอยู่เนาะ
ถืกคักเติบอยู่ กางคาวเดียวหนึ่งเว้ย
กางแป๊บเดียว ถืกหลายอยู่เด้อพี่น้อง พี้ ทางล่างพี้ ทางล่างสิเป็นปลาปุก ปลาปุกนา ข้างบนนี่สิเป็น
ปลาซิวเขา
ปลาซิวอ่าว ปลาซิวเขา ปลาซิวเขานี่เพิ่นสิลอยสูงพี่น้องนะ
คาวเดียวเด้นี่
ใส่งามๆ ส่วนพวกปลาปุกนี่มันสิลอยติดดิน ลอยใต้พื้น
เอาปลาซิวเขาก่อนแล้วมันก็สิ <laughs> ปลดได้เร็วนี่
เอาหากินนำน้ำพี่น้อง ขนาดอยู่ในน้ำยังฮ้อน
ฮ้อนอีหลี
เล่นน้ำเบิดมื้อ
เป็นยังเหงื่อแตกอยู่
ขึ้นมาแป๊บเดียวฮ้อนคือเก่าพี่น้อง
เฮ้ย แนมเบิ่งคือจังบ่มีปลาเนาะ
น้ำเย็นสิลีอยู่เนาะ
แม่น
บัดกลางตีคราวเดียวเพราะว่าถืกซ้ำ เพิ่นให้หมานบ่จัก
เพิ่นให้หมาน
นะ ใส่งามๆทั้งนั้นพี่น้อง
เพิ่นว่าไปสองหม่องเลย
เออ หมายแรกก็หมานอยู่ หมานรอบแรกเนาะ
แม่นจ้ะ
รอบสองก็บ่ปานใดพี่น้อง รอบแรกหมานอยู่ หมายแรก เอ้า หมายนี้ก็เข้าท่าอยู่ กำลังกู้มาดางเดียว ยังอีกดางหนึ่ง
เอาอีกจัก ลงอีกจักรอบเนาะ
อีกจักรอบจังเมือบ่
แม่นจ้ะ
คือมัน
อ๋อ ข่อยเห็นจังซี่ข่อยก็คิดมันอยู่เด้
<laughs> คันถืกก็มันอยู่พี่น้อง
<laughs> บ่ ว่าหั่นมันมีแต่โขดหิน
มันสิปิ้งแซ่บแล้วพี่น้อง อูก็แซ่บ เป็นปลาไอ้น้ำธรรมชาติ มันดีเด้อพี่น้อง มันพี่น้อง
ยายเกดมันว่าสิเมือเลยบ่เมือ
เออ ยายเกดเห็นปลาถืกบ่อยากเมือบาดนี้ อีกจักรอบก่อน หมานเคิ่งกระติกเลยเด้อพี่น้องตอนนี้
ได้หลายคักอยู่
หลายคักอยู่
บ่เลิกปานใดเนาะ
ถืกกับอากาศร้อนพอดี เล่นน้ำ
อ้าว คืออยู่บ่
คืออยู่ แต่ว่ากู้แบบรวดเร็วเด้อ
<laughs> เอาโลด บ่ลงน้ำแน่นี่ <laughs> โอ้ ฟ้าวแฮงนี่นะ
หลายแฮงพี่น้อง
โอ้ ถืกอยู่ตัวล่ะ
ถืกอยู่นั่น
ป๊าด ถืกอยู่พี่น้อง มัน อุ้ย มันต้องปิงหลายแฮง ป๊าด มีแต่ปลาตัวนั้น หมานแล้ว พ่อใหญ่เหลี่ยม หมานแล้ว
หมานแล้ว
อุ้ย ไปผิดหม่องมื้อเช้านี่ <laughs> ป๊าด เป็นปัวเลย เร็วๆ เท้าเร็วๆ
คือเก่าเนาะ
ย้อนให้ถืกปลา
เบิ่งแน่ปอง
ล้มหัวยายเกด
<laughs> ปานนั้นยังถืกอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ใส่งามแฮงพี่น้องพุ้น ปลาซิวอ่าว พูด
อุ้ย
ใส่บิ๊กๆเลย นี่เต็มอยู่
โอ้ย เบิ่งเนาะ
ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกพี่น้อง
เบิ่งแน่ <laughs> พี่น้อง มองไข่เป็นตะเลียโตน
<laughs> ปลาเขาใหญ่ตำบ่จักมันเลยขาด เนี่ย ตัวนี้ซุมนี่ข้างล่างนี่สิเป็นพวกปลาปุกเด้อพี่น้อง
ข้างเทิงปลาซิวเขา
ข้างเทิงเนาะ สิเป็นปลาซิวอ่าว ปลาซิวเขา พวกปลาปุก เพิ่นสิแล่นต่ำ นี่ นี่ได้ใส่งามๆคือกัน ปลาหยังล่ะตัวนี้
ใช่
ปลาเสื่อม ปลาเสื่อม ปลาเสื่อมก็มี เบิ่งแน่พี่น้องนี่ ใส่พอดีปิ้งพอดีอูเลยพุ้น เอ้า ลงน้ำกะหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง หลักๆกะสิเป็นปลามอง 2 เซน 2 เซนเคิ่งนี่ล่ะ ว่ายายเกด บ่แม่นฝนสิฮำหมู่เฮาบ่
นั่นแหละ นั่นละพอดีละ
พุ้น มืดครึ้มมาแล้วพุ้น
มาในท้องสิไปจับอึ่งนี่
ตกกะตกมา รอแล้วรอเล่าอยู่ ปลดดางนี่แล้วก็สิไปยามอีกดาง ไอ้ดางหนึ่งล่ะพี่น้องที่ใส่วังหัน
โอ้ ถือว่าหมานเลย
ใส่วังหันตีน้ำไหลแล้วก็มากู้ดางอยู่ข้างล่างพี่น้องนี่ หลังจากปลดตัวนี้แล้วก็สิไปกู้ดางเทิง บาดนี้ก็สิแม่นกลับบ้านละพี่น้อง นะ ถือว่าหมานอยู่ ส่วนตุ่มใส่ซื่อๆเด้อพี่น้อง บ่ได้พอโต ดีอยู่เอาตุ่มมาบ่หลายเนาะยายเกด
แม่นจ้ะ เอาตุ่มมา 10 อัน
ถ้าเอามาหลายนี่ฟ้าวเลยมื้อนี้
คันว่าสะตอก็ขึ้นนำเพิ่นบ่ได้เนาะ สูงแฮง
นะ หากินปูกินปลานี่ล่ะ กินแนวต่ำๆนี่ล่ะ สูงหลายบ่กล้าขึ้น สะตอก็ได้
โอ้ สูงอีหลี
สาบๆอยู่พี่น้อง แงนแนมเอา ปลดเรียบร้อยพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้
หมานแล้วเนาะ
กายเคิ่งกระติกละ โอ้ย มีแต่ไซส์งามๆเนาะ
งามอีหลี
เบิ่งแน่พี่น้อง ปิ้งฮ้อนๆเนาะ ปิ้งฮ้อนๆ ตำบักถั่วกินกับข้าวเที่ยง
บ้า ข้าวบ่าย
ตอนนี้บ่ายแล้ว นะ ลงยามอีกรอบนี้ก็เซาพี่น้องบาดนี้ เดินทางกลับบ้านละบาดนี้ ลุ้นนำกันสิหมานบ่ กางไว้วังหันละพี่น้อง กางไว้แล้วก็ไปกู้ไอ้ดางข้างล่างขึ้นมาปลด
โอ้
ถืกอยู่ตัว
ถืกอยู่ตัวละพุ้น
เอ้า ได้ถอดเสื้อเด้อพี่น้อง ฮ้อนบาดนี้ ขออนุญาตบาดคำ ถืกอยู่ยายเกด เบิ่งแน่พุ้น
ถืกแล้ว อุ้ย
เอาท่าอยู่
ปลาซิวเขาเนาะพุ้น
ซิวอ้าว ปลาซิวเขา
เอา
เร่งด่วนคือเก่าล่ะพี่น้อง
เอาคักๆ โอ้ เอาตะลุดตอนเอาขึ้นมันเด้อพี่น้อง อุ้ย พี่น้องพุ้น
พุ้น เป็นขาวๆ
ปาด เป็นขาวๆ คราวเดียวเลยนี่
ใส่แป๊บเดียว
ปลดตัวนั้นแล้วก็มาเอาตัวนี้ต่อพี่น้อง ไป เข้าท่า เข้าท่า มันแม่นสิได้มาอีกอยู่บ่นี่ เอ้ย จะใส่งาม
ๆ รอบนี้ก็บ่ผิดหวังอีกคือเก่าล่ะพี่น้องพุ้น
คราวเดียวเนาะ
กางแป๊บเดียว กู้ดางล่างขึ้นมาปลดแล้วก็ลงไปกู้เนาะ
แม่นจ้ะ
แป๊บเดียวอีหลีเด้อพี่น้องนี่ ประมาณ 10 กว่านาที 20 เนาะ
แม่นจ้ะ
ประมาณนั้นล่ะ
โอ้ย ใส่
โอ้ย
ไข่เต็มท้องเลย
ไข่แล้วเดี๋ยวนี้ เอ้ย นี่ไซส์งามๆ เป็นปลาซิวอ่าวล้วนๆเนาะ แม่น รอบนี้ บ่มีปลาอื่นปนเลย
สะออนตัวปลา
โอ้ย โอ้ย หมานสุดยอดอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ ปลากะไซส์งาม เบิดใหญ่ของปลาซิวอ้าวล่ะพี่น้องนี่
โอ้ เริ่มคล่องแล้วยายเกดปลดปลา ปลดดูหลาย
คนเฮาฝึกอันใดก็เป็นอันนั้นล่ะ
โอ้ย กำลังย่องเจ้าของ <laughs> เอ้ย
โอ้
ส่ำนิ้วมือเลยโลด
อุ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง ในถัง กายเคิ่งถังสีล่ะ เอ้ย ถังกระติกแล้ว เคยเอาถังสีมาใส่ มื้อนี้เอากระติกน้ำแข็งมาพี่น้อง
มันเลยหมาน
พู้น กายเคิ่งถังล่ะ อุ้ย มีแต่ไซส์งามๆ เอ้า หมานสุดยอดคือเก่าพี่น้อง หลังจากยายเกดปลดไอ้หลังนี้แล้วก็สิแม่นเดินทางกลับบ้านละพี่น้องบัดนี้ ยอดได้ยอดหมานอลังการคือเก่ามื้อนี้ แต่เดินทางหลายหมายแหน่จักหน่อย บ่หมานบ่เมือพี่น้อง เอาจนหมาน <coughs> สรุปกะหมานคือเก่าเนาะ
หมาน
เอาจนหมาน อ่ะ ปลดซอยกันก่อนพี่น้อง พอได้ฟ้าวกลับบ้าน ย่านฝนมา ปลดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องบาดนี้ หลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านเด้อพี่น้อง ยอดได้ยอดหมานสุดยอดอยู่พี่น้องมื้อนี้
เกิ่งกระติกเลย
อุ้ย หลักๆก็เป็นปลาซิวเขา ปลาซิวอ้าวล่ะพี่น้อง ปลาปุกแน่เนาะ
จ้า
มีแต่ไซส์งามๆพี่น้อง กายเคิ่งกระติก เอ้า หมานสุดยอดอยู่พี่น้องมื้อนี้ เดินทางสองหมาย หมายแรกก็หมานเติบอยู่ มาหมายสองหมานคักเนาะ
หมานคักอีหลี
เออ
คันมาแต่เช้าเนาะ
มาแต่เช้าเต็มติ๊ก มันก็บ่สามารถฮู้ได้ล่ะพี่น้อง ว่าหมายใดสิหมานสิบ่หมาน หาไปเรื่อยๆ หาจนหมาน ก็หมานคือเก่าพี่น้อง เอา พี่น้องชื่นชอบวิดีโอจั่งใดก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่พี่น้อง ว่าสิหาอยู่หากินแนวใด สำหรับคลิปวันที่ 22 เมษา ปี 66 พี่น้อง กะหมานสุดยอดอยู่พี่น้อง บ้านเฮายายเกดบาดนี้
สวัสดีค่ะ จั่งค่อยรอลุ้นนำคนส่องป่ากับยายเกดใหม่เด้อจ้า ว่ามื้ออื่นสิไปหาอยู่หากินแนวใดกะจั่งค่อยติดตามนำกันจ้า
อ่ะ คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่พี่น้อง มื้ออื่นว่าสิหาอยู่หากินแนวใด สิได้สิหมานหยังกะรอลุ้นรอติดตามพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง สวัสดีครับ เบิ่งแน่พี่น้อง ยอดได้ยอดหมาน <laughs> สุดยอดเลยมื้อนี้ ไปกลับบ้านเฮาบาดนี้